ออ่ะ อีกทีไป ซี เอ็ม เฮ้ย ไอคอน แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากไว้ก่อนเลย สปอนเซอร์ของเรา UgPhone ใครมือถือไม่แรง แต่อยากเล่นเกมหนักๆ ฟังทางนี้ UgPhone Cloud Phone สุดแรง แพ็กเกจที่ แอดแบงค์ แนะนำก็จะเป็น เค วี ไอ พี และ เอ็ม วี ไอ พี ตัวนี้ลื่นกว่า ใหม่กว่า แรงกว่า บอทเกมไม่สะดุด เอ เอฟ เค ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่พักกันเลยทีเดียว คุณสามารถเอาลิงก์คำเชิญของ แอดแบงค์ ไปใช้เป็นส่วนลดคำเชิญได้เลยนะครับ TPGM ห้าห้า เอาไปใส่ตรงคำเชิญนะครับทุกคน เอ่อรับประกันหนึ่งร้อยใบอ่ะมีการันตี นะครับ สิ่งที่เราเห็นอันดับแรกเลยคือมีการันตีออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมถ้าเป็นชุด B นะครับ รับประกันว่า สิบ ใบออกแน่นอนนะครับ มันจะมีบอกนะชุด A ชุด B เห็นไหมนี่นะครับ ชุด B สิบ ใบออกแน่นะครับ ถ้าเป็นชุด A หนึ่งร้อย ใบ แต่ก็ สิบ ใบเนี่ยก็มีโอกาสเปิดได้เหมือนกันอ่านะครับ คือเอาจิ๊กซอว์ออกไปเอาระบบการันตีเข้ามา อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับ บางคนแม่งเปิดเป็นหมื่นเป็นแสนแม่งไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วระบบการันตีผมก็มองว่าเออดีมั้ง ไปใบแรกทุกคน เพิ่มเติมอะไรได้บ้าง ชุด A นะครับ โอเค เปิดทีละใบไหม ถ้าเปิดทีละสิบใบผมไม่มีตังค์อ่ะ ไป ตัวแรก ตัวแรก ขอเป็นฟูบาซ่าทีไอ้เหี้ยไหม โอ้ คีน คีน อิตาลี เห็นไหมมันนับด้วยทุกคน เห็นไหมมันนับ มันนับ มันนับตรงซ้ายมือนะครับ ว่าเราเปิดไปแล้วกี่ใบนะครับ วาร์ปที โอ้ ประเทศอะไรอ่ะ แอล ดับเบิลยู ปารีสแซงต์แชร์กแมง โอ้ร้อยสิบสี่ ได้อยู่ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียดร้อยสิบสี่ไม่น่าเกลียด ชื่อแม่งโคตรยาวเลยนะครับ ไม่อ่านแล้วกันนะครับ ชื่อยาวมาก ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เอ้ย ตัวแรกก็ร้อยสิบสี่เลยวะ มาตรฐานตอนนี้สูงสุดคือร้อยสิบเจ็ด แต่ร้อยสิบเจ็ดไป เฮ้ย แจ๋ว อุ้ยเนเธอร์แลนด์ ซี เอ็ม ฮีโร่หุ้ย นี่มันตำนานลิเวอร์พูลปะ โคเวิร์ต โคเวิร์ต คูเวิร์ต คูเวิร์ต คูตี้ ผมเปิดได้คูตี้แค่นั้นเอง เออ นี่มัน นี่มันต้องการันตีสิบใบนะถึงจะได้ แต่นี่ผมสองใบผมแตกเลยว่ะ เออ เป็นไงล่ะ ส่วนตัว ส่วนตัวหลายคนอาจจะชอบ เอ้ย เนี่ย พอเราเปิดได้การันตีแล้วมัน reset ขวามือเลยเห็นไหมอ่า มันจะ reset เลยนะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเล่นตัวที่เป็นไอคอนมากนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไอคอนคือ the best นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นตราที่ the best ที่สุดและฮีโร่ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ไอคอนน่ะดีนะครับ ไปต่อทุกคนไปต่อ ถ้าเปิดได้การันตีก็ reset เลย เอ้ยดีเหมือนกันนะ เข้าห้องแต่งตัวอีกรอบได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะไม่ได้ไอ้ชิ้นนี่อีกอะ คีน อ่า ตัวใหม่ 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 มาเตต้า มาเตต้าร้อยสิบเอ็ดเหรอ ผมจะมีโอกาสได้ทำ full บาซ่าไหมอ่ะทำ full บาซ่า มาเต มาเตต้ารอบสอง ไม่เอานะ ไม่เอา มาเตต้ารอบสามอ๋อนะครับ เอ็มบูโม เมมบูโมจากแมนยูทีมอะไรอ่ะ ทีมอะไรอ่ะ แมนยูคือใครอ่ะ เออ ไม่รู้จักเลยครับ อ่ะ ทีมอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเด้งรัวๆเลยวะจิ๊กซอว์เด้งรัวๆเลยทุกคน ไม่เด้งวะ เอออโลเซ่นะครับไม่เด้งวะอีกสี่ครั้งนะครับอีกสี่ครั้งผมจะได้การันตีนะเออมันดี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 เฮ้ย ตัวนี้เด้งแน่นอน อังกฤษ เอส ที ไอคอน โอเว่นไมเคิลโอเว่น โอเว่นนี่อยู่ทีมอะไรวะ ไมเคิลโอเว่นอยู่ทีมอะไรอะ กู search ก่อน ไมเคิลโอเว่นอ๋อลิเวอร์พูลนะครับอยู่ลิเวอร์พูลอยู่เรอัลมาดริดนิวคาสเซิลแมนยูไนเต็ด แล้วก็โอเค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 นะครับ ไม่รู้จักรู้จักชื่ออยู่แต่ไม่รู้จักอยู่ทีมอะไรนะผมก็ดูแต่ บาซ่า ไปกันต่อนะครับเด้งอีกแล้ว ได้การันตีมาสองใบร้อยสิบห้าอ้าวดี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 ในในในหนึ่งใบอ่ะถ้าเราเปิดได้เซต A มันก็จะ reset ให้นะครับถ้าเปิดได้เซต B ก็ reset ให้เพราะฉะนั้นแล้ว let's go โอ้โหอันนี้ตัวฟรีเนี่ย เฮ้ยตัวฟรีอีกแล้วอ่ะ ไอ้เชี่ยคีนนี้มาแล้วมาอีกนะ จองเวรจองเฮ้ยมาเตต้า จองเวรจองกรรมชิบหาย เอ่อลุกกากูนะครับ เอส ที ตัวอะไรอ่ะ เปิดทีละอันก็ได้นะครับเปิดทีละสิบอันก็ได้ทุกคน อ่าไดรเออร์ ยังไม่มีใหม่เหรอ เฮ้ยไอ้คีนนี่แม่งฝันร้ายชัดๆไปต่อเปิดต่อ กลัวไม่ใช่ละ การันตี ตัวนี้การันตีนะ ตัวนี้การันตีตัวนี้การันตี เกาหลี เอส ที ซอนเฮงมิน หนึ่งใน player เกาหลีใต้ที่ดีตลอดกาลนะครับ ถ้าถ้าเล่นนะผมก็ไม่ค่อยรู้จักทีมนะ อ่าผมก็ไม่ค่อยรู้จักทีมเท่าไหร่แต่ ชาบุญกุลกับซองเงินมินนี่เป็นอะไรที่ เป็นตัวละครที่ดีอ่ะวิ่งไวด้วยนะครับ เออนะครับมา อันนี้อันนี้ตัวดี อันนี้การันตีป่ะเนี่ยการันตียิปมี่ แม่งการันตีเฉย เฮ้ย ตัวใหม่ก็ ฝรั่งเศส เอส ที ซีดาน ไม่ใช่ซีดานอ่ะ ไม่ใช่เปเป้ คาเลนเบนซิม่านะครับเบนเซม่านะครับ เออแค่อ่านชื่อก็คันแล้วอ่ะคาเลนเบนเซม่านะครับ เอ่อตอนนี้ผมเปิดไปแล้วยี่สิบสี่ใบ Let's go มาเถอะยาเมา น้องบ่าว โอ้อะไรเนี่ย เอบูโมแมนยู อ่าเด้งไอคอนมาหนึ่งที โอ้ไม่เด้งด้วยอะไรเนี่ย ไม่เปิดสิบเปิดสิบไม่ตื่นเต้นนะ ต้องทีละใบมันเท่ากันแหละนับเท่ากัน เดี๋ยวจะได้การันตีได้อีกสี่ใบอีกสี่ใบการันตีแล้ว เกลือเหี้ย เฮ้ยลามินยามานกูไม่มาจริงเหรอ ไม่มาวะ ใช่ครับ เราอาจจะเราเปิดเราอาจจะได้ชุด A หรือว่าชุด B ไงแต่ถ้ามันการันตีก็คือ ลูกากู คีนอย่างเงี้ยอ่ามาแล้ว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  ตึ๊ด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 เอเจนติน่า เอส ที ทีมอะไรงูเขียว มาติเนส มาติเนส เอส ที มาติเนสอุ้ยดูดิยิงอุ้ยเดี๋ยวนะฝีเท้าฝีเท้าพอๆกับเมสซี่เลยเนี่ยร่างกายก็หนากว่านะครับ เฮ้ยเฮ้ยดีดีดีมาติเนสดีดีดีอย่าดูที่ โอ วี อาร์ ให้ดูที่ stat เอออ่ะ อีกทีไป ซี เอ็ม เฮ้ยไอคอน เฮ้ยเปียโรร้อยสิบหก ขายไม่ได้ ซี เอ็ม เหรอ C อันนี้มัน ฟิ ฟิฟิเอโร่นี่มันเซต A ป่ะ เซต A รีเลย ปีเอโร่คือกระเถิบไปอีกนิดนึงก็ได้ยามาแล้วอ่ะ เอ่อไหนดูดิ โอ้ skill เสริมดี สีครับก็ดี คนอ่าบัลแกเรียวู้ดู base speed ดิโอ้ยเหี้ย base speed โคตรไวเอาไปอีกสักใบไปอ่าเซต A นะผมบอกแล้วนะครับก็คือถ้าเปิดได้ A ปุ๊บอะ A ถ้าเปิดได้ A ปุ๊บ B B กับ A แม่งรีเลยนะครับแต่ก็คุ้มนะเว้ยสิบใบได้ A อะ ไป เอาเกลือ อ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง clean แบบแม่งแบบ เหี้ย โอ้ไม่เด้งละพอละจบละ โอ้มาเตต้า เกลือชิบหาย เฮนเนต้าอยากได้เมสซี่อ่ะ อยากได้เมสซี่จังเลย ชุดบีอ่ะมีโอกาสสุ่มได้เมสซี่อยู่นะเลวานก็ได้นะครับ เวนิสร้อยสิบสาม เวนิส เวนิสเวนิสตัวนั้นเหมือน nerf แล้วมาใส่ตัวนี้แทนตัวนี้แม่งวิ่งร้อยสี่สิบสอง โอ้อะไรวะดูเมสซี่ผมดิเมสซี่เนี่ย เมสซี่เนี่ยไม่ได้เร็วมากแต่ stat ทั้งตัวเนี่ยดี stat ทั้งตัวแบบ balance stat ดีมาก เออดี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 เฮ้ยได้ตาด้วยเหรอ ห้าพันเฮ้ยห้าพันมันได้อีกตัวนี่หว่า เอาอีก แมนยูห้าพัน ที โอ ที วาย เอาอีกแล้วมาหาเรื่องเติมเนี้ยกู แต่มันมีร้านอยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยกับสามร้อยอ่ะ ก็ก็ได้เหมือนกัน อันนี้มันกี่ใบเนี่ย สามพันเนาะเอาได้ใบนึงเอา แพ็คสามพัน โอ้วันนี้เปิดไปเยอะแล้วเนี่ยเอาไปสุดท้ายก่อนนอนทุกคนตัวนี้ได้แน่ๆนะครับไอ้หนุ่มยามามาได้ละไอ้น้องเปิดไป เกมนี้มัน เกลือเดี๋ยวดูเปโร่ดิ เปโร่ซีซีเหรอ แล้วผมชอบนักเตะที่เป็นอันนี้ด้วยอะที่เป็นไอคอนอะแล้วดู skill ดิโคตรเยอะนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ Fc Mobile นะครับก็ใครเกลือไม่เกลือแต่เห็นหลายคนเปิดกัน ไม่เกลือนะในกลุ่มอะ